ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงอาการปวดหัว 3 ชนิดกัน ก็คืออาการปวดหัวจากความเครียด อย่างที่ 2 ก็คืออาการปวดหัวจากไมเกรนค่ะ และอย่างที่ 3 เป็นอาการปวดหัวจากความผิดปกติของคอ สวัสดีค่ะสุสุนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดจาก Pain Away Clinic ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงอาการปวดศีรษะกันค่ะ ซึ่งอาการปวดศีรษะในปัจจุบันค่อนข้างเป็นโรคยอดฮิตในหลาย ๆ คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่ต้องมา work from home นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงอาการปวดหัว 3 ชนิดกัน ก็คืออาการปวดหัวจากความเครียดหรือ tension headache นะคะ อย่างที่ 2 ก็คืออาการปวดหัวจากไมเกรนค่ะ และอย่างที่ 3 เป็นอาการปวดหัวจากความผิดปกติของคอ หรือที่เราเรียกว่า cervicogenic headache ค่ะ อาการปวดหัวจากความเครียดนะคะ หรือที่เราเรียกว่า tension headache นะคะ เป็นอาการปวดหัวที่พบได้บ่อยที่สุดนะคะ เริ่มต้นเราจะมีอาการปวดหัวตื้อๆตึงๆ รู้สึกเหมือนมีอะไรมารัดอยู่แถบศีรษะเรานะคะ เริ่มต้นจากท้ายทอยของเราลามมาที่ขมับนะคะ อาการปวดหัวนี้จะเป็นรู้สึกอาการปวดหัวเล็กน้อย จนถึงอาการปานกลาง แต่เรายังสามารถใช้ชีวิตประจำวันของเราไปได้นะคะ บางครั้งจะส่งผลทำให้เรารู้สึกตึงคอบ่าของเรา หรือแม้แต่ข้างต้นคอของเราด้วยนะคะ สาเหตุของอาการปวดหัวชนิดนี้นะคะ ก็เกิดจากอาการเครียดค่ะ หรือการที่เรานั่งทำงานในท่าทางที่ไม่เหมาะสมนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเป็นการที่เรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าการใช้สายตาติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะคะ พวกนี้ก็จะส่งผลทำให้กล้ามเนื้อบริเวณต้นคอหรือศีรษะนะคะ เกิดความเกร็งตัวเกิดขึ้น และจะส่งผลทำให้อาการปวดศีรษะเกิดขึ้นได้ค่ะ โรคที่2นะคะก็คืออาการปวดหัวแบบไมเกรนนะคะ อาการของไมเกรนเราก็จะรู้สึกปวดหัวแบบตุ๊บๆตามชีพจรนะคะ บางครั้งอาจจะรู้สึกแค่ด้านเดียวหรือบางครั้งอาจจะรู้สึกสองข้างก็ได้นะคะ เริ่มต้นนะคะเราจะรู้สึกปวดหัวจากศีรษะด้านหน้าไปที่ด้านข้าง แล้วก็อาการปวดหัวนี้นะคะ จะอยู่ประมาณเป็นชั่วโมง หรือว่าเป็นหลายวันก็เป็นได้ค่ะ ส่วนความรุนแรงของอาการปวดนะคะ ก็จะปวดแบบปานกลางไปจนถึงค่อนข้างมาก แล้วก็มักจะพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายค่ะ แล้วก็อาการไมเกรนนะคะ บางครั้งอาจจะมีอาการร่วมด้วยก็คืออาการอาเจียน คลื่นไส้ ตาพร่ามัวนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกเห็นมีออร่าขึ้นมา ก็คือเห็นแสงบูบวาบขึ้นมา หรือเป็นแสงเป็นเส้นๆนะคะ ก่อนเกิดอาการไมเกรนขึ้นมา ก็อาจจะรู้สึกโดนกระตุ้นด้วยแสงหรือเสียงหรือแม้กระทั่งกลิ่นก็ขึ้นได้ค่ะ ในปัจจุบันนะคะเรายังไม่สามารถหาสาเหตุที่แน่ชัดได้นะคะว่าอาการของไมเกรนเกิดขึ้นได้จากอะไร แต่ว่าปัจจัยสำคัญเลยนะคะก็คือความเครียดทางจิตใจและสภาพอารมณ์ จนส่งผลทำให้เกิดความผิดปกติของสารเคมีในสมองทำให้กระแสประสาทที่เราจะส่งไปที่สมองมันเกิดความผิดเพี้ยนไปค่ะ โอเคค่ะ อาการปวดศีรษะชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คืออาการปวดศีรษะจากความผิดปกติของคอ หรือที่เราเรียกว่า cervicogenic headache ค่ะ ซึ่งอาการปวดศีรษะชนิดนี้นะคะ เราจะรู้สึกอาการปวดแบบตื้อๆด้านใดด้านหนึ่ง ความรุนแรงของอาการปวดนี้จะรู้สึกแบบปานกลางจนถึงค่อนข้างรุนแรงค่ะ แล้วก็อาการนี้นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกปวดคอบ่าไหล่นะคะ ด้านเดียวกับที่เรารู้สึกปวดศีรษะด้วยนะคะแล้วก็อาการที่เรารู้สึกอันนี้นะคะ บางครั้งอาจจะรู้สึกอาการปวดศีรษะร่วมกับความเวลาที่เราเคลื่อนไหวของคอไปด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกปวดตรงนี้ไปได้ค่ะ ส่วนอาการที่เราจะรู้สึกนะคะ เราจะรู้สึกตั้งแต่ต้นคอตรงนี้ ขึ้นมาที่ศีรษะข้างบนนะคะ แล้วก็ไปที่ตาของเราแล้วขมับแล้วก็หูของเราค่ะ ส่วนสาเหตุของอาการปวดศีรษะชนิดนี้นะคะ เราก็คือเกิดจากการที่เราอยู่ในท่าทางที่ไม่เหมาะสม ทั้งในขณะนั่งหรือยืน ตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือการที่เรายื่นศีรษะไปด้านหน้าอย่างนี้นะคะ จนส่งผลทำให้เกิด forward head posture นะคะ พอศีรษะเรายื่นไปอย่างนี้นะคะ ก็คือจะทำให้น้ำหนักของศีรษะเราตกลงมาอยู่ตรงนี้ แต่ส่งผลทำให้กระดูกต้นคอส่วนบนตรงนี้ของเราต้องรับน้ำหนักที่มากขึ้น รวมถึงกล้ามเนื้อบริเวณคอรอบๆนี้นะคะ ที่จะต้องรับน้ำหนักมากขึ้น จนทำให้เกิดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อคอค่อนข้างเยอะ จนส่งผลทำให้เกิดอาการปวดศีรษะชนิดนี้ได้ค่ะ การรักษาอาการปวดศีรษะนะคะ มีหลากหลายวิธีรวมถึงการรับประทานยา แต่ในปัจจุบันหลายคนรู้สึกไม่อยากรับประทานยา เนื่องจากคิดว่าการรับประทานยาอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายตัวเองในอนาคต ฉะนั้นจึงมักมองหาการรักษาทางเลือกอื่น เช่น การรักษาทางกายภาพบำบัดหรือการรักษาตามศาสตร์ของแพทย์แผนจีนค่ะ ซึ่งในทางกายภาพบำบัดนะคะ เราก็สามารถรักษาอาการปวดเหล่านี้ลงได้ ด้วยการที่เราประคบร้อนหรือประคบเย็น เพื่อคลายความตึงตัวของกล้ามเนื้อ หรือว่าจะเป็นการนวดกดจุดบริเวณที่มีความตึงตัวของกล้ามเนื้อบริเวณนั้น เพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังกล้ามเนื้อบริเวณบ่าหรือคอค่ะ การใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดในการรักษา เช่นการใช้เครื่องอัลตราซาวด์ในการลดอาการปวด หรือว่าเป็นการคลายการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อต้นคอ บ่าและหลังส่วนบนของเราค่ะ การปรับพฤติกรรมท่าทางของเรา ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าศีรษะของเราอยู่ในทิศทางอย่างนี้ เราก็ค่อยๆดึงศีรษะเรากลับมาให้ตรง แบบนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือการออกกำลังกายและการยืดกล้ามเนื้อ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยลดความเครียดสะสมในร่างกายของเราได้ค่ะ อย่างเช่นการวิ่งในตอนเช้า หรือว่าการเล่นโยคะค่ะ ซึ่งเวลาเราออกกำลังกายเราควรออกกำลังกายอย่างน้อย 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อเป็นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ร่วมกับการออกกำลังกาย หรือการยืดกล้ามเนื้อในท่าทางที่สุจะสอนในต่อไปนี้ค่ะ ท่าแรกที่เราจะมาทำการยืดกล้ามเนื้อกันนะคะ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นคอด้านหลังบริเวณนี้ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราเอามือประสานท้ายทอยกันค่ะ หุบข้อศอกเข้าหากัน หลังจากนั้นเราค่อยๆก้มศีรษะลงไปค่ะ เราจะค้างท่านี้ไว้ 10-15 วินาที ทำ 3-4 ครั้งค่ะ ท่าที่2นะคะ ที่เราจะทำการยืดกล้ามเนื้อกัน ก็คือการยืดกล้ามเนื้อบริเวณบ่าและต้นคอด้านข้างตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ถ้าสมมติเราจะยืดกล้ามเนื้อบ่าข้างซ้าย เราจะเอียงศีรษะไปทางขวา ใช้แขนข้างขวากดศีรษะลง ส่วนแขนข้างซ้ายค่อยไปด้านหลัง เราจะค้างอยู่ในท่านี้ 10-15 วินาที ทำ 3-4 ครั้งค่ะ ท่ายืดกล้ามเนื้อท่าที่ 3 นะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อต้นคอด้านหลังอีกมัดหนึ่งที่เราเรียกว่า levator scapulae ค่ะ เป็นกล้ามเนื้อที่เกาะจากบริเวณนี้ค่ะ ต้นคอด้านหลังตรงนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าเราจะยืดกล้ามเนื้อมัดนี้ข้างซ้าย เราจะหันมามองรักแร้ฝั่งขวา ก้มมองรักแร้ฝั่งขวาอย่างนี้นะคะ เอามือข้างขวากดมา ส่วนแขนข้างซ้ายไขว้ไปด้านหลัง เราจะค้างท่านี้ไว้ 10-15 วินาที ทำ 3-4 ครั้งค่ะ ท่ายืดกล้ามเนื้อท่าที่ 4 เราจะยืดกล้ามเนื้อต้นคอด้านหน้านะคะบริเวณนี้ ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราจะยืดกล้ามเนื้อฝั่งซ้าย เราจะหันหน้าไปทางขวา เงยศีรษะขึ้น ใช้แขนขวากดศีรษะลง ส่วนแขนข้างซ้ายไขว้ไว้ด้านหลัง เราจะค้างอยู่ในท่านี้ 10-15 วินาที ทำ 3-4 ครั้งค่ะ ซึ่งการรักษาการปวดศีรษะนะคะ ไม่ได้มีแค่การรักษาทางกายภาพบำบัดอย่างเดียว แต่ยังมีการรักษาตามศาสตร์ของแพทย์แผนจีนด้วย เช่น การฝังเข็มตามจุดของแพทย์แผนจีน เพื่อเป็นการปรับสมดุลในร่างกายของเรา หรือว่าจะเป็นการฝังเข็มตามจุดกดเจ็บของกล้ามเนื้อ เพื่อคลายความตึงตัวของกล้ามเนื้อ สุดท้ายก็คือการครอบแก้ว เพื่อเป็นการคลายความตึงตัวของกล้ามเนื้อและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดค่ะ หากมีอะไรสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ สามารถติดต่อมาได้ที่ Pain Away นะคะ ขอบคุณค่ะ